โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อยู่ใน Minecraft ไลฟ์เอาชีวิตรอด EP ที่ 20 กันอีกครั้งนึงครับผมเราจะมาต่อเมื่อวานนะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้มันเน็ตปิงนะครับผมไม่สามารถที่จะไลฟ์ต่อได้ก็เลยหยุดการไลฟ์ไปณที่นั่นเลยนะครับผมโอเคงั้นเราจะมาใส่ประตูนะครับผมประตูเอาเป็นไม้ birch ไม้ birch อีกแล้วไม้โอ๊ก เอาเข้าไป ไม้โอ๊กอีกแล้ว ไม้ jungle นะฮะประตู jungle ก็จะประมาณนี้ ได้ไหม ก็ใส่ slab ไม่ได้ อันนี้อ๋อแผ่นเหยียบ 4 อัน วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค
ว้าว
แล้วNPC ของเราจะเอาไว้ตรงไหน ถ้าว่า NPC เราต้องใช้เป็นตัวเหล็ก
โอเค
เราจะใส่ด้านบนไหมด้านล่างก็เอาไว้เป็นห้องเก็บของเนาะ โอเคปะตกลงปะ
โอเค
มางั้นเราเอา NPC นะครับผมไปอยู่ด้านบนดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราน่าจะทำเป็นประตูรั้วแบบ ทำเป็นอย่างงี้ 1 2 3 4 5 โอเคเราก็ย้ายจากอันนี้มาไว้ตรงนี้อย่างนี้ สลับกันสลับที่กัน โอเค เรามีนี่ว่ะมันก็แอบ มันก็พอดีนี่ว่ะ มันพอดีอยู่แล้ว ใครว่าไม่พอดี นี่ไง เหลือด้วยซ้ำไป มอบเข้าให้ โอเคตรงนี้เราก็จะเคลียร์ออกเนาะ
โอเค
โอเค เราจะเอาไปไว้ข้างล่างกันนะครับ โอเค นำมาไว้ข้างล่างไว้ตรงไหนดีเอ่ย งั้นขอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เก็บไว้ให้หมด โอเค เสร็จแล้วเราจะย้าย NPC มา ในบ้านของเรากันเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ สมมตินะ ถ้าหากว่าเรา ต่อมาอย่างนี้ แล้วเราก็รอให้มันมืด แล้วเราก็ไปทุบเตียง NPC ออกมาอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ได้ไหม ทุกคนคิดว่ามันได้ไหม แสดงว่าเราก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องใช้รางรถไฟนี่ใช่ไหม แล้วอาหารตัวอยู่ไหนเมื่อกี้ โอเค อยู่นี่ ไหน pickaxe หิน Fortune 2 Efficiency Unbreaking เลือด30 มันต้องเลเวล6นี่หว่า เรามีแค่เลเวล5ได้ เข้าไม่ได้ นี่ไงไม้เหลืออยู่นี่ ฮะ ก่อนฟุบ เตียงสีแดง เตียงที่เราคุ้นเคยนะครับผม โอเค เราเอาเตียงมาย้ายไปด้านในกันดีกว่านะครับผม น่าจะทำเป็นประตูอีกประตูหลังบ้าน เมื่อกี้ผมเอาอะไรวะ โอเคงั้นเอาไว้เป็น EP หน้าก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างฟาร์มขนแกะอัตโนมัตินะครับผม แต่ตอนนี้ก็อัตโนมือไปก่อนนะครับ <laughs> พรมทางเดินครับผมแบบ สมมตินะครับผมถ้าหากว่าเราเอาเตียงมาทำเป็นอย่างนี้เอามาไว้เป็นอย่างนี้ แล้วหน้าตาของมันจะเป็นยังไง เก็บมา เราทำอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะเอาไว้ตรงนี้หนึ่งอันอย่างนี้ อย่างนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอาชีพเนาะ วางเลยแล้วกัน ตรงนี้ทางเดินสองวางเตียงไว้อย่างนี้ โอเค แล้วก็จะ วางเตียงไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อาชีพอยู่ตรงนี้
A few moments later.
หรือว่าเอาบล็อกอาชีพไว้อีกฝั่ง มันจะเหมือนกันไหม <laughs> แก้อะไรตรงนี้เนี่ย สมมติว่าตรงนี้เป็นเตียงที่เราให้ NPC นอนนะจ๊ะ แล้วก็1 2 3บล็อกตรงนี้3บล็อกนี้ก็เป็นทางเดิน ส่วนอันนี้ก็ต้องเป็นอาชีพบล็อกอาชีพ บล็อกอาชีพ อันนี้ก็เป็นทางเดิน 1 2 3 แล้วก็เตียงอยู่ตรงนี้อีก1อันปั๊บ
Many months later.
1 2 แล้วก็ทางเดินอีก 1 2 3 4 ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนอย่างนี้ แล้วก็ทางเดินอีก 1 2 3 4 อาชีพ ตัวจะแก้ยังไงดี นี่ก็ทางเดินอีก 1 2 3 4 บล็อกอาชีพ ปึ๊กปึ๊ก โอเค งั้นทำอย่างนี้
2,000 years later.
กว่าจะลงรอยนะ <laughs> ไม่มีอะไรพิมพ์ไม่รู้จะพิมพ์อะไรดีนั่นดิเดี๋ยวผมก็ไม่รู้กันว่าผมจะพูดอะไรดีเหมือนกัน โอเคถือว่า NPC ของเราผมก็ย้ายมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วเราค่อย ไปหาวิธีผมสร้างฟาร์มแกะนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับผม EP หน้าน่าจะได้ใช้แล้ว แล้ว NPC มันจะมีลูกให้กับผมไหมเอ่ย ใช่ไหม NPC มันจะมีลูกให้ผมไหม น่าจะออดออดกันไหมเอ่ย NPC โอเคก็ได้อยู่ โอเคตอนนี้มีลาวาแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย เนี่ยผมจะย้ายโต๊ะไอ้นี่เอาไปด้านในยังไงวะ หรือว่าจะต้องทุบทิ้งเลยเหรอ เราค่อยไปแลกใหม่ ไปตกลงตามนั้น ด้านหลังซอมบี้ ได้ยินเสียงคอกแคก
Hello there.
อ้อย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  ทำอะไรจ๊ะ อะไรซอมบี้ เตาเผาเหรอเตาเผาเตาเผาเตาเผาเราจะเอาไว้ตรงไหนจ้าเตาเผาเตาเผา ตอนนี้ชั่วคราวไปก่อนได้ไหม1 2 3โอเค ตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะจ๊ะ น่าซอมบี้ขี่ไก่ ซอมบี้ขี่ไก่เหรอ ซอมบี้ขี่ไก่ อ้าว เดี๋ยว มึงมาได้ยังไงก่อน ไม่มันบังคับไก่ด้วย อะตีแรงกันเรา เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาไว้ตรงไหนดีวะ เอาไว้ตรง เออ ว่าตายเหมือนกันนะซอมบี้โอ้ย เดี๋ยวขอเก็บนายไว้แป๊บนึงซอมบี้ โอ้ยจะตายโอ้ยจะตาย ใจเย็นสิจ๊ะ ตายนะ เออ เดี๋ยวนะ เห็นเลือดให้เต็มแป๊บหนึ่ง